ພື້ນທ້ອງມັນຂຽວອ້າຍ.
ແນ່ ມັນໄກໆ ມັນຂຽວຢູ່.
ງູສິງໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ. ລະຫວ່າງທາງເມືອพ้องูสิงໃຫຍ່.
ແກງໃໝ່ໃສ່ ເພິ່ນພາກັນມາລັດງູ.
ງູສິງອີ່ຫຼີບໍ່ລະ?
ງູສິງໂຕບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ບັກຍາວໜຶ່ງ.
ຂຽວນະ.
ໂອ້ຍ ຕື່ນເດ້.
ຂຽວເລີຍງູນະ.
ງູສິງຄືສີຂຽວ.
ທີແລກມັນສີຂຽວ.
ງູສິງໂຕບັກໃຫຍ່ຍາວໆໜຶ່ງ.
ເອີ ແລ້ວໜ້ອຍວ່າແລ້ວງູສິງຊິມັນຂຽວເດ້.
ເອົາ ກໍຈະມັນຂຽວດີ.
ຫຼັງມັນອັນນັ້ນ ມັນອັນນັ້ນ
ຈະມັນຂຽວ
ມັນຢູ່ໃນນີ້ແຫຼະ.
ມັນເຂົ້າຮູ
ເຂົ້າ ຊິມີຮູ.
ວ້າ ຜູ້ແກ່ງມາ
ເຂົ້າຫົວຄົນຊະເນາະ.
ອັນນີ້ສຽມດຽວ.
ແກງກໍແກງ ກູໂຍນ ຕຳໆໆ ເຈົ້ານີ້.
ເກີບໂບກກໍບໍ່ມີ ເຮົາພີ້ມີເກີບໂບກ.
ແມ່ນໄວ້ກ້ອງເຂົານີ້ເດກໍ.
ອ້າວ ໂຕເຫັນນະຫັ້ນ ມັນຊິໄປທາງໃດ?
ມັນ
ມັນກໍຢູ່ໃນສະຫຼາມຫັ້ນແລ້ວ ມັນຊິໄປທາງໃດ?
ມັນຊິໄປທາງອື່ນໃສ ຢືນເຝົ້າ.
ຢູ່ນອກນ້ຳ
ເມື່ອຍເດ້.
ຊິໄດ້ຢູ່.
ກະລັກກະລັກກະລັກ ຫ້ວຍ
ມັນຄົດຢູ່ ຄັນຄົນມາຫາມັນ.
ມັນຢູ່ໃນຫັ້ນໜ້ອຍເຫັນ.
ເອີ ນີ້ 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 ມັນອອກມາແລ້ວ ມັນຍ່າງຍ່າງເອົາ ມັນກໍມີໄດ້.
ເຮົາເຄີຍອ້ອມກັບຊາວແປນະ ມັນໂດດດົງມາເລີຍ. ບໍ່ເຫັນແຕ່ກໍ
ໄປແລ້ວ.
ມັນຢູ່ຊື່ໆວ່າ
ມັນອັນນັ້ນ ມັນຊິຂວາມທາງ ເຮົາຂີ່ລົດມາແລ້ວມັນເຂົ້າອັນນີ້ ເຂົ້າປ່າໄມ້ ບໍ່ເຫັນເສີຍເນາະ.
ບໍ່ ມັນຢູ່ໃນໃບຕອງນີ້ແຫຼະ ໝ່ອງຄຳນ້ອຍຍິງນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າເຫັນອັນນີ້ບໍ່ນະ.
ມັນລອຍໄປທາງທີ່
ປາໂຕນະມັນກໍຍາວໜຶ່ງໄດ໋ງູນີ້.
ເອົາ ເລື່ອງຊິຂຶ້ນກົກໄມ້
ເກ່ຍມັນດ້ວຍ ເອົາໄມ້ຕົວ
ບໍ່ ງູສິງບໍ່ຂຶ້ນກົກໄມ້. ເບິ່ງທີມງານຢູ່ບໍ່.
ແມ່ນ ມັນຊິຂຶ້ນກົກໄມ້ ມັນລອຍໄປຫັ້ນນັ້ນ.
ເອົາໄມ້ໃຫຍ່ກ່ຽວ
ງູສິງ ງູສິງ ເຫັນຢູ່ເດ້ ນີ້ໄມ້.
ໄມ້ໃຫຍ່ງັບດ້ວຍ.
ກະປອມ ກະປອມ.
ກະປອມອ່ະ
ກະປອມ ບໍ່ ກະປອມ ງັບດູໄມ້ຕົວໃຫຍ່.
ເອີ ເຈົ້າແປບໍ່ເຄີຍຢຽບຄໍງູສິງກໍຍັງຫຼອນລະ. ມື້ນີ້ທີມງານຫຼາຍໂພດ ງູຈົນຢ້ານ. ບໍ່ເຫັນເນາະ.
ມັນກໍຢ້ານເດ້ ຫຼາຍຄົນກໍດອກ ເຮົາເລີຍແລ່ນໄລ່ເລີຍ.
ອົມ ແມ່ບັກອ້າຍຍິງຍັງທຳບັງໃດນີ້.
อยู่ในนี้บ่
ย่าน กูย่าน
ถอย
ย่านงู เอาอยู่หั้นแหละก็ นอนไปใหม่
ยับมาดู สูตรตากล้องนะ ยับมาใกล้ๆ เด้อตากล้อง
ว้าย
เห็นแล้ว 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 เห็นแล้ว
ว้าย ยิงเลย
เอาไปเฮ็ดได้กินน้ำลาย ต้องลง
ผัดเผ็ด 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 เฮ้ย ก็ผัดเผ็ด ก็ผัดเผ็ด <laughs> มันก็อยู่หม่องเก่าหั่นแหล้ว มันบ่ไปดอก
เออ คือบ่ใหญ่ปานใดบ่ ไอ้เฮ็ดทหารมันน่ะ
บ่ใหญ่ก็เอาแล้วนะ
เอาอย่างเดียวบ่
โอ้ย เอาผัดเผ็ดนะ
โตนะยับเข้ามาพี้นะ
ว่าเฮาก็ยึดยากคือกันเถอะ
ทางเลยบ่
ฮะ ทัน เห็นแต่สาร
ไปแต่ละเฮ็ดอยู่
มันไป เดี๋ยว เห็นแล้ว
มันใส่
โกะหรืองูวะตัวนี้วะ
ห่วย
บ่ มันบ่ซัวเด้ โกะตัวนี้ งูอยู่ งูอยู่หั่น
เปลี่ยนข้างพี่ พี่ ทางไอ้หมีพี่
กูอยาก อยาก
ย่านงู เขาจะเอางูเบิ่งแน่
นี่นะหันแล้ว ลอยเขานั่นเห็นทหาร มีแต่ว่าเขาฮู้อย่างเดียว เออ ว่านั่นแหละ มันไปทางนั้นพุ่น
เขาได้ทางนั้น
เดี๋ยว ร้อยเขาได้ทางต้นคือกินซะ
เป็นตาโต
ไปแล้ว
กินบ่กินลืมมันก็บ่เห็น
จะไปสายอย่างเดียวดิ
นี่ไงมันเกี่ยวกันนี่แหละ
เอ้ย เอาไปเฮ็ดอะไรกินน้ำลายนี่ ต้องลงกันก่อนดู
เตรียมโดดเริ่มมาแล้วก็สิแล่นกัน
อ้าว คือสิแล่น
ฮะ หอยเนาะ อย่า
มันมาหม่องนี่
นี่ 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 นี่
แอกเอาไม้ไปไล่ดู คือบ่ใหญ่ปานใดบ่ ไอ้อันนี้เฮ็ดแต่หางมันอันน่ะ มีแต่เอาอย่างเดียวบ่หั่นน่ะ โตน่ะยับเข้ามาพี้นะ มันอยู่ด้านนี้นี่ เข้าด้านนี้
ทางเลยบ่
ฮะ ทัน เห็นแต่สะนี่
ไปแต่ละเฮ็ดอยู่
มันบ่ทันได้ไป เดี๋ยว เห็นแล้ว ขี้โกะหรืองูวะตัวนี้วะ หัก บ่ มันบ่ซัวเด้ ขี้โกะตัวนี้นะ งูอยู่หั่น งูอยู่หั่น
เรื่องขาวพี่ พี่ ทางนี้
เอาลง
<laughs> ผู้ดังก็ย่าน <laughs> ย่านยังอยากเอา <laughs> มันอยู่ในหั้นแล้ว ลอยเข้านั่น เห็นแต่หางมัน เออ แค่นั้นแหละ เสร็จเลย มีแต่ว่าเข้าฮูอย่างเดียว เออ วางนั่นแหละ มันไปทางนั้นพุ้น ทางนี้มี
เอาได้ขนาดนั้น
ต้นคือกินค่ะ
<laughs> เหมือนคาคอ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว
นี่
ไม่ต้องพูดเล่น
ยังคือเล่น
งูหยังก่อน
งูสิง
เออ แม่นมีงูสิง ป้างคดในขอนไม้ บ่ยากจับเอาเลยนั่น
ก็บ่ใหญ่ปานใด
โอ้ เห็นแล้วพี่น้อง งูสิงอีหลี บ่ก็จับโจ้ดู
โอ้ย ไปสับมันเลย บ่เอาก็จำเป็นดอกพี่น้องมัน
สับหัวมันบ่
สับแอวมัน ตายบ่ ไปลงสับตอนใดแล้ว
พี่ก็จุบ
เขี่ยหาแล้วมันไปถืกมัน
ว่าตัดหัวมันขาดเลยเหรอ
เป็นไง ยังมีพิษบ่เลย
โอ้ย ตัวใหญ่ปานใด
เขียวยังวะ
อะไร กล้องมันคือซูม
ก็บ่ใหญ่เนาะ
แล้วมันคือ
บ่ก็รถซูมเนาะ ถ่ายมุมซูม
เฮ็ดไปได้กินนี่ต้น ฮะ เฮ็ดไปได้กิน
เออ บ่ก็สับก้านคอมันแล้ว
สับกระดูกนะ
ไม่เดียวเลย
โอ้ บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
เอา บัดเฮ็ดตัวใหญ่ บัดได้บัดตัวน้อยๆ นี่
ตัวเดียวกันเนาะ
ตัวเดียวกัน ตัวเดียวกัน พื้นท้องมันเขียวอ้าย
เนี่ยมันไกลๆ มันเขียวยังวะ
อีหยังก็เฮ็ดหยังบางใดนี่นะ เบิ่งบ่ได้ทันเลย
สับคอมันเลย จะบ่ทรมาน ตัดเลย
มันคือมืดแต่ก่อนหน้าจอมันแจ้งอยู่เนี่ย
เราบ่ได้ดูดแสงขึ้น
เอาไปแสงขึ้น ให้บ่ต้นขาซะพี่น้องเอ้ย เฮาก็ตั้งใจสิเอามันแหละ จั่งไปขุดหามันน่ะ ไปต้นเอาใส่ของ เอาหัวมันใส่ขี้ดินก่อน ให้เลือดมันออก เฮ็ดได้กินมานี่นะต้น ต้น
โอ้ ย่านงูยืนจักเดียว
แอกแลดจังแอกให้
นี่ว่ามันเขียวยังวะ คือมันเขียว
เอา เขียวก็เขียวซะ
ก็เขียว
ตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
เอาไปนั่นคือเรา